มาต่อกันที่เรื่องของวัคซีนกันสักหน่อยนะคะ มีหลายคนทักทายมาด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ เพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นไทย เพราะว่างบไตรมาสสามออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามีโฟนอินกับทางด้านของฝ่ายวิจัยการลงทุนของโนมุระด้วยนะคะ ใครอยากทราบอะไรเกี่ยวกับหุ้นไทยนะคะ ก็ส่งคำถามมาก่อนได้ทั้งทาง Facebook และ YouTube เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูเรื่องของวัคซีนกันสักหน่อย วัคซีนมี สาม เจ้าจำได้ใช่ไหมคะ มีทั้งตัว Pfizer ที่ร่วมกับ BioNTech นะคะ ที่ออกมาพูดถึงประสิทธิภาพล่าสุดคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โมเดอร์นานะคะพูดถึงประสิทธิภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล่าสุดคือ AstraZeneca ที่ร่วมกับ Oxford นะคะในฝั่งของอังกฤษเนี่ยที่มีประสิทธิภาพประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าประเด็นนี้หลายคนตั้งคำถามต่อนะคะว่าเอ๊ะทำไมประสิทธิภาพต่ำกว่าแต่ในยะหนึ่งนะคะเขาก็จะมีเรื่องของอายุของวัคซีนนะคะที่อยู่ได้นานกว่าถึง หก เดือน อุณหภูมิจัดเก็บก็ไม่ต้องสูงถึงลบเจ็ดสิบหรือลบยี่สิบองศาเหมือนสองเจ้าแรก แต่อย่างไรก็ตามนะคะวันนี้เรามีสองมิติมาฝากกัน มิติหนึ่งเป็นความกังวลกับอีกมิติหนึ่งนะคะเป็นเสียงสนับสนุนมาดูเสียงสนับสนุนกันก่อนนะคะเรื่องนี้นะคะเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลอังกฤษนะคะก็ออกมาให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็เชื่อมั่นประสิทธิภาพของ AstraZeneca ที่ผลิตวัคซีน Covid19 ค่ะ โดยแพทริก วัลแลนซ์นะคะออกมาบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูวัคซีนของ AstraZeneca จะเห็นว่าสามารถจัดการสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้นะคะเพื่อสู้กับตัว Covid19 ขณะที่ทางหัวหน้าที่ปรึกษาการแพทย์ของนายกรัฐมนตรีบอริส จอนสัน คริส วิตตี้นะคะบอกว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละที่การทดสอบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะเกิดข้อโต้เถียงกันให้เกิดความชัดเจนแล้วก็ให้เกิดความแน่นอนในทุกๆสิ่งนะคะ อย่างไรก็ตามในมุมของทางวิตตี้ก็บอกว่าสิ่งสำคัญคืออยากจะปล่อยให้การตัดสินใจเรื่องวัคซีนเนี่ยเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภามากกว่าที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์กันบน paper นะคะถามว่าทำไมถึงเกิดประเด็นเหล่านี้ขึ้นแล้วก็ทำไมถึงมีข้อกังขาเกิดขึ้นจาก AstraZeneca เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้นะคะบทวิจัยนะคะบทสรุปของการทดสอบวัคซีนเนี่ยออกมาแบบนี้บอกว่าเขาทดสอบสองแบบด้วยกันแบบแรกคือกลุ่มคนหนึ่งเขาจะให้ครึ่งโดสก่อนนะคะในช่วงแรกผ่านไปอีกหนึ่งเดือนนะคะก็ค่อยให้แบบเต็มโดสดังนั้นกลุ่มนี้กลุ่มแรกเนี่ยจะได้ทั้งหมดโดสครึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะได้เต็มโดสทั้งสองครั้งก็คือได้สองโดสเต็มๆนะคะคำถามก็คือผลออกมาแตกต่างกันค่ะคนที่ได้ครึ่งโดสเนี่ยนะคะได้ประสิทธิภาพถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรวมกันโดสครึ่งเนี่ยได้ประสิทธิภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ได้สองโดสเนี่ยได้ประสิทธิภาพนะคะเพียงแค่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยก็เลยรวมมาเป็น เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ คำถามคือทำไมประสิทธิภาพถึงไม่เท่ากัน และทำไมปริมาณวัคซีนถึงมีนัยสำคัญต่อประสิทธิภาพ ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะก็ถือว่าหลายคนตั้งคำถามนะคะแล้วก็ยังไม่ได้รับความชัดเจนมากยิ่งนักนะคะถึงความแม่นยำในการทดสอบดังกล่าว แต่อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของออกซฟอร์ดก็บอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเพียงเฟสแรกๆเท่านั้นเองนะคะที่เราจะทดสอบประสิทธิภาพของวัคซีนเดี๋ยวคงต้องมีเพิ่มเติมต่อเนื่องแล้วก็คงต้องรอนะคะให้กับองค์การอาหารและยาของแต่ละประเทศเนี่ย approve หรือว่าอนุมัตินะคะสำหรับวัคซีนดังกล่าวก่อนจะใช้ได้จริง มีหลายค่ายประเมินนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในฝั่งของซีกโลกตะวันตกหรือว่าประเทศพัฒนาแล้วอาจจะได้ใช้วัคซีนก่อนค่ะคืออย่างเร็วที่สุดเนี่ยก็คือสิ้นปีนี้หรืออย่างช้าก็คือครึ่งแรกของปีหน้าแต่อย่างเราเองนะคะประเทศไทยอาจจะได้ใช้วัคซีนจริงๆเนี่ยก็คือกลางปีหน้าเป็นต้นไปด้วยซ้ำนะคะอย่างไรก็ตาม AstraZeneca เนี่ยก็ยังมีข้อดีนะคะเมื่อเทียบกับ Pfizer แล้วก็ Moderna อยู่หลายมิติด้วยกันหนึ่งคืออุณหภูมิในการจัดเก็บอย่างที่บอกไปแล้วนะคะใช้การแช่ช่องเย็นปกติเนี่ยก็สามารถที่จะจัดเก็บได้ไม่จำเป็นต้องลบถึง ยี่สิบ หรือลบถึง เจ็ดสิบ องศาเหมือนตัวโมเดอร์นากับไฟเซอร์กับสองคืออายุของวัคซีนนะคะมีอายุการใช้งานอย่างน้อย หก เดือนถ้าจัดเก็บในตู้เวชภัณฑ์ทั่วไปนะคะอย่างไรก็ตามข้อกังขานี้ดีค่ะพวกเราเองในฐานะคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงวิทยาศาสตร์นะคะจะได้พอเข้าใจในการถกเถียงประเด็นเหล่านี้ด้วยเหมือนกันนะคะ